สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่องกุลญาดานะคะ วันนี้หน่อยเปิดไพ่ เพราะว่าอันนี้มันวันที่หนึ่งตุลาเนาะ สองห้าหกแปด หรือคุณจะมาพบเจอคลิปนี้ตอนไหนนะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็น เป็นเรื่องราวนะคะของดวงชะตานะคะ ในหนึ่งเดือนหลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป อ่ะ มาดูกันเลย ตัวตนของคุณตอนนี้นะคะ ไพ่สองสำรับสำรับหนึ่งเป็น The Empress คือสถานการณ์ แล้วก็ตัวตนเป็นพระพิฆเนศ หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะมีความสบาย ดูแลตัวเองได้ แล้วก็สามารถที่จะดูแลคนรอบข้างได้นะคะ อาจจะเจอคนที่ในลักษณะสายเปย์ อาจจะมีคนเกื้อหนุนอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัว คู่รักนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ หน่อยเห็นว่าคุณกำลังเหมือนกับมีโปรเจกต์อะไรบางอย่างนะคะ เหมือนกับต้องการที่จะสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมา หรือมีการเริ่มต้นใหม่ อาจจะเป็นการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ การได้ทำธุรกิจธุรกรรมนะคะ กับคู่ค้า หรือเป็นในลักษณะของการมาสานฝัน การต่อยอดธุรกิจนะคะ กงสีของคนในครอบครัว อืม ตอนนี้มันอาจจะมีความกังวล นะคะ ความกังวลในเรื่องของเนื้องาน หรืออาจจะเป็นในลักษณะของภาระหน้าที่ที่แบกรับมาค่ะ การเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้มันมีภาระหน้าที่ที่ต้องแบก แบกรับค่อนข้างที่จะหนัก เพราะฉะนั้นเลยก็คือสิ่งที่คุณทำได้เลยก็คือการอาจจะต้องได้ไปปรึกษานะคะ หรือว่าหาผู้เชี่ยวชาญ หรือ หรือไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ บางคนอาจจะมีการวางแผนเอาไว้นะคะ ไปติดต่อพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้ ขอแผนงาน ขอ ขอคำปรึกษานะคะ ในการที่จะทำให้มีการ move on การดำเนิน การดำเนินงานให้ราบรื่นแล้วก็ต่อเนื่องนะคะ เพราะณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกเหมือนสิ่งที่คุณคิดอยู่ณเวลานี้มันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นใหม่อะไรบางอย่าง ซึ่งหน่อยดูแล้วน่าจะเป็นในลักษณะของอาจจะเป็นการเริ่มต้นของในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของเนื้องานก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ย ตำแหน่งของอุปสรรคปัญหาคือเหมือนกับมันมีเรื่องให้ต้องจัดการสะสางค่อนข้างเยอะนะคะ พระแม่อุมาปางกาลี คือการที่ได้มาด้วยความยากลำบาก แล้วมันก็ไปอยู่ในตำแหน่งอุปสรรคปัญหา นั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังลงมือทำหรือสิ่งที่คุณกำลังเริ่มต้นนะตอนเนี้ยนะคะ มันอาจจะต้องได้หาผู้เชี่ยวชาญ มันอาจจะต้องใช้นะคะ การแก้ไขอะไรบางอย่าง หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมในการที่จะทำให้มันสามารถที่จะผ่านไปได้ มันอาจจะไม่ง่ายอะค่ะ มันอาจจะเป็นโครงการหรือว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเงินก้อนโต นะคะ เป็นถ้าเผื่อทำได้ประสบความสำเร็จเนี่ยผลกำไรจะมหาศาลนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในลักษณะเกี่ยวกับครอบครัวด้วยก็ได้ มีผลตรงนี้ มันก็เลยทำให้คุณมีความกังวล มีความระแวงนะคะ ในลักษณะของเนื้องานนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเริ่มต้น ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีความเป็นไปได้ว่าการเริ่มต้นครั้งนี้อาจจะเกิดจากลูกหลานบริวารนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคุณอาจจะเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่ต้องมีการวางแผนอนาคตให้กับลูกหลานนะคะ ตรงนี้มันมีการเริ่มต้นขึ้นมันเลยทำให้คุณอาจจะต้องได้มีการจัดการอะไรต่างๆมากมายสำหรับคนในครอบครัวนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่มีครอบครัวนะคะ อาจจะเป็นคนโสดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเปิดใจ อืม คนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรืออาจจะเป็นคนที่มีพันธะภาระในลักษณะของอาจจะมีลูกติดนะคะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ คนที่มีวุฒิภาวะ คนที่มีอำนาจบารมี คนที่เขามีความพร้อม อืม ที่จะเข้ามานะคะ ใน ในการเริ่มต้นในครั้งนี้ แล้วก็ในส่วนของการเงิน การเงินเนี่ยหน่อยเห็นว่าเงินส่วนใหญ่ของคุณจะหมดไปอาจจะเกิดจากการซ่อมแซมปรับปรุง หรือว่าการเดินทาง หรืออาจจะมีการใช้เกี่ยวกับเรื่องของการ โยกย้ายนะคะ โยกย้ายตำแหน่ง โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าเสียเงินไปกับยานพาหนะอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ มีอาจจะมีการได้ซ่อมแซมปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าอาจจะบางคนอาจจะมีแผนเอารถไปเข้าอู่ เอาไปเข้า อ่า อะไรนะ เอาไป อ่า เช็ครอบอะไรต่างๆ จ่ายค่าประกงประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือช่วงนี้อ่ะหน่อยมีความรู้สึกว่าคุณจะสามารถบางคนอาจจะชอบ ไปมูนะคะ ไหว้พระไปมู สวดมนต์เจริญภาวนา หรือว่าเป็นคนที่ชอบศึกษาหาความรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับศาสตร์แห่ง อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ธรรมะนะคะ สายจิตวิญญาณต่างๆก็ได้ เพราะมันมีไพ่สมาธิแล้วก็ไพ่ The Hierophant แล้วก็ตรงนี้เป็นในเรื่องของการสวดมนต์เจริญภาวนาการขอพร การเริ่มต้น บางคนอาจจะไปไปมูไปขอพร หรือว่าสวดมนต์เจริญภาวนาแล้วก็ขอพร ให้การสอบแข่งขัน ให้การทำธุรกิจนี้ ให้การเริ่มต้นนี้นะคะ ประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นเวลาที่หน่อยรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะขอพรได้ในสิ่งที่ขอ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกินกรรมนะคะ บางคนตอนนี้อาจจะมีแผนในเรื่องของการทำเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะพบเจอครูครูบาอาจารย์ คนที่จะเป็นคนให้คำให้ความรู้ให้คำปรึกษาต่างๆ ทางโลกออนไลน์นะคะ เพื่อที่คุณจะเอามาใช้ในการที่จะ อ่า เปิดธุรกิจการสร้างสิ่งใหม่ๆ หรือว่าบางคนอาจจะมี plan ในการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับทางโลกออนไลน์ก็ได้ การหาเงินทางโลกออนไลน์นะคะ เอ ไอ หรือว่าพวก อ่า เงินในอากาศต่างๆนะคะ เพราะว่าตัวตนของคุณเป็นพระพิฆเนศ เหมือนกับเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการหาเงิน นะคะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มีชีวิตที่ค่อนข้างที่จะสุขสบาย ไม่ได้ขาด นะคะ ถึงมันใกล้จะขาดเดี๋ยวมันก็จะมีมา เป็นคนที่หาเงินค่อนข้างเก่ง เป็นคนที่มีความภูมิใจในตัวเอง นะคะ ดวงชะตาของคุณตอนนี้หน่อยมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติจะเป็นในเรื่องของสุขภาพเนี่ย จะเป็นในลักษณะของความเครียดมากกว่า เป็นความคิดเป็นความเครียด เพราะว่าณเวลานี้เหมือนมันเหมือนกับคุณมี เหมือนมันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะต้องได้มีการแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โยกย้ายหรือว่าจัดการนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นในเรื่องของเนื้องานหน่อยคิดว่าคุณจะสามารถทำได้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ อ่า พอดีพระศิวะอยู่ในตำแหน่งตรงเนี้ย ความหมายเลยก็คือให้ดูให้ดีๆ เพราะบางคนที่เข้ามาเนี่ย มันก็มีทั้งคนที่จริงใจแล้วก็คนที่ไม่จริงใจ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ดูให้ดีๆ ดูให้ดีๆว่าใช่สแกมเมอร์ไหม พอผ่านแล้วไม่ใช่สแกมเมอร์ปุ๊บก็ต้องดูให้ดีๆว่าเขาเนี่ยเข้ามาด้วยความจริงใจมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์ หรือว่าเข้ามาในลักษณะเห็นคุณอาจจะมีอะไรดีบางอย่างที่อาจจะเป็นผลดีต่อเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะเข้ามาระวังความเครียดสะสม อืม มันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างให้คุณต้องได้ตัดสินใจให้คุณได้ลงมือทำ เพราะฉะนั้นเลยก็คือบางคนก็อาจจะเคลียร์พลังงานของตัวเอง โดย โดยบางทีก็อาจจะเดินทางนะคะ ไปท่องเที่ยว ไปหาความสงบ ปลีกวิเวก หรือว่านั่งสมาธิ หรือว่าหาอะไรที่มันเป็นกิจกรรมที่ทำให้คุณเกิดความสงบ ได้เคลียร์พลังงาน toxic ต่างๆออกไปให้ได้มากที่สุด นะคะ เพราะหน่อยมีความรู้สึกว่า อ่า ถ้าคุณยังใช้ชีวิตอยู่แบบเดิมๆ รูทีนเดิมๆ นะคะ ไปทำงานกลับบ้าน ไปทำงานกลับบ้านนะคะ มันจะมีในลักษณะของความอ่อนล้า ทั้งสมอง ทั้งร่างกายนะคะ เข้ามาให้ได้ ให้มา มากระทบกับเราอาจจะมีผลต่อการใช้ชีวิตก็ได้ เพราะว่าบางคนหน่อยมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะมีในลักษณะของ อ่า ภายในของ ของตัวเองอาจจะไม่ค่อยโอเคในเรื่องของเลือดลม ความดัน ความร้อนในร่างกายอะไรต่างๆที่จะมีเข้ามานะคะ ดวงของคุณเนี่ย คนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้หน่อยเห็นเด่นไปในเรื่องของการเงิน เป็นจะมีจะได้พบเจองานหรืองานที่ทำจะสร้างเงินสร้างผลกำไรในระยะยาวนะคะ การได้ติดต่อกับคนหมู่มาก เป็นอาจจะเป็นการทำงานหรือว่าธุรกิจที่ อ่า ได้ติดต่อกับคนหมู่มาก อย่างเงี้ยนะคะ อืม อาจจะเป็นอย่างที่หน่อยบอกว่าบางคนมีแผนที่จะทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์พระสัง การมีชื่อเสียงนะคะ บางคนก็อาจจะกำลังลงซุ่ม ลงเรียน ลงคอร์สต่างๆ เพื่อที่จะได้มีการเปิดตัว เพราะว่ามันมีในเรื่องของพระอาทิตย์ ในเรื่องของการเริ่มต้นจะประสบความสำเร็จ นะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เรื่องงานเนี่ยหน่อยไม่ค่อยมีปัญหา แต่เรื่องงานเนี่ยหน่อยเห็นว่าไม่ค่อยมีปัญหา ไม่ค่อยน่าเป็นห่วง เพราะว่าคุณจะสามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างอยู่หมัดนะคะ มีปัญหาเข้ามาคุณก็แก้ไขจัดการได้ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของความรักเฉยๆ คนที่โสดอยู่ก็จะมีคนเข้ามานะคะ ให้โอกาสหรือว่าเข้ามาขอโอกาสในการที่จะสานต่อความสัมพันธ์ ก็ให้ดูให้ดีๆ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะของมันอาจจะต้องมีคนที่ช่วยสแกนช่วยเซ็นเซอร์ คนที่เข้ามาด้วยนะคะ อย่า อย่าให้ใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณยังไม่รู้จักเขาเหล่านั้นดีพอ นะคะ แล้วก็ มีเรื่องอะไรที่จะแนะนำ เอาเป็นไพ่ยานโลกดีกว่า อืม ให้ระวัง อันนี้คือให้ระวังเรื่องสุขภาพความเครียดสะสม แล้วก็สภาพอากาศนะคะ ณ เวลานี้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของกระดูกกระเดี่ยว เข้ามา พวกออฟฟิศซินโดรมต่างๆ ที่หน่อยบอกว่าโรคที่เกิดจากการใช้ร่างกายแบบซ้ำๆ ซ้ำๆเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อืม อ่ะ มาดูคำแนะนำ เห็นไหม พูดเสร็จแล้วก็เข้ามาเลย การทำ การใช้ร่างกาย การทำอะไรมากเกินไปนะคะ โอเวอร์โหลด มากเกินไปนะคะ เร่งแต่จะสร้าง เร่งแต่จะทำ เร่งแต่จะหา จนแบบลืมดูนะคะ ร่างกายจิตใจของตัวเอง เพราะบางคนก็อาจจะมีงานหรือสิ่งที่ต้องปิดจ็อบปิดจบให้ได้เร็วที่สุด บางทีก็เร่ง เร่ง เพราะมันก็มีทั้งความกังวล แล้วก็มีทั้งเหมือนกับแบบ มีทั้งการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีทั้งการทุ่มเทเพียรพยายาม ทำอะไรหลายสิ่ง สิ่งอย่าง มีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องตัดสินใจ บางทีอาจจะทำงานจนลืมพักผ่อน พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นคำแนะนำเลยก็คือให้ดูสุขภาพร่างกายอาหารการกิน การใช้ชีวิตนะคะ ให้มัน balance ปรับสมดุลกันนะคะ ส่วนอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิ่งที่ไม่โอเคนะคะ ส่งดวงวิญญาณหรือว่างานบางอย่างที่คุณใกล้จะได้ปิดจ็อบปิดจบมันกำลังจะสำเร็จแล้วนะคะ มันจะถึงเวลาแห่งขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ อืม แล้วก็สิ่งไหนที่คุณทำมานะคะ ฐานบุญมันจะเป็นเหมือนกับมันจะเป็นการ อ่า ทำให้คุณได้เกิดความมั่นคงนะคะ งานที่คุณทำอยู่ณเวลานี้นะคะ ที่คุณกำลังทุ่มเทเพียรพยายามอยู่เนี่ย แล้วก็กำลังจะปิดจ็อบปิดจบอยู่เนี่ย หน่อยมีความรู้สึกว่ามันจะนำพามาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ความมั่นคงนะคะ ให้กับคุณในชีวิต อ่ะ แล้วก็สองใบสุดท้าย อืม รวดเร็ว ทุกอย่างมันมีจังหวะเวลาของมันค่ะ บางอย่างเราทำอะไรที่แบบมันเร่งเกินไปบางทีเนี่ยผลที่ออกมามันอาจจะไม่เป็นตามที่เราคาดหวัง เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็ให้ให้ศึกษาให้ดีๆ ให้มีข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ อะไรบางอย่างที่ไม่รู้ก็ไปปรึกษานะคะ กับผู้รู้ปรึกษากับครูครูบาอาจารย์ ปรึกษากับคนที่เขามีองค์ความรู้ เพื่อที่จะให้ผลการทำงานออกมาเนี่ยนะคะ มีความผิดพลาดน้อยที่สุด นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เลยก็คือ หากคุณพบเจอใครที่จะเข้ามาในชีวิตให้ดูให้ดีๆนะคะ ใครไม่ดีก็ตัดจบ ใครที่เข้ามาแล้วทำให้เกิดความรู้สึกไม่โอเคอ่ะ หลังจากนี้ก็ให้ตัดจบไปเลยนะคะ จริงๆแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าใครเข้ามาแล้วโอเคหรือไม่โอเค อย่าพยายามฝืน อย่าพยายามที่จะคิดว่าลองดูเปลี่ยนแปลงดูเผื่อ เผื่อจะดีขึ้น แต่ถ้าบางทีเนี่ยทำแบบซ้ำๆเดิมๆแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น มันก็อาจจะถึงเวลาที่จะต้องตัดจบจากอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ไปต่อนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีทรายสัญญาณมาบอกคุณ นะคะ ให้คุณได้รู้ตัวแล้วสำหรับการที่มีใครเข้ามา ทรายสัญญาณบางอย่างส่วนใหญ่จะเป็นความรู้สึกภายในที่คุณจะรู้สึกได้เองว่ามันจะมีความเอ๊ะ มันจะมีความไม่ชัดเจน มันจะมีความรู้สึกแบบตะขิดตะขวงใจ มันมีความตะหงิดตะหงิดอยู่อะค่ะ นั่นนะคะมันเป็นสัญสัญญาณบอกว่าบางทีอะนะคะ บางอย่างอะเราก็ต้องมาดูว่ามันเหมาะแล้วก็คู่ควรกับการที่เราจะเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งนั้นไหม ถ้าสมมุติว่ามันมีการเอ๊ะ มีการอะไรหว่าอย่างเงี้ยโผล่ขึ้นมา หรือว่าทำไปแล้วรู้สึกก้ำกึ่งอย่างเงี้ย มันก็ต้องได้มาศึกษาดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะคะ แล้วก็อ่าค่อยสานต่อกันต่อ ถ้าถ้าสมมติดีนะ แต่ถ้าไม่ดีก็แค่ตัดจบออกไปแค่นั้นนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ดวงชะตานะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้คือหนึ่งเดือนหลังจากนี้ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ อ่า ถ้าคนมาดูตอนช่วงที่หน่อยอัดแล้วโพสต์ขึ้นใหม่เนาะ ก็จะเป็นในลักษณะของเดือนตุลาคมนะคะ ดวงชะตาของเดือนตุลาคมสำหรับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ มันก็เป็นดวงโดยรวมอะนะคะ ทุกคน มันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เอาเป็นว่าอันไหนตรงก็น้อม อันไหนตรง อันไหนดีก็น้อมรับไว้ ส่วนอันไหนดี อันไหนที่ไม่ดีก็ฟังเป็นนิทาน ฟังเป็นข้อมูลไว้ก็ได้นะคะ โอเค ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ หน่อยไปละค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย